ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเนื้อหาใน คลิปวิดีโอนี้จะไม่ตรงตามนิยายเพราะว่าผมทำการแปลเองบางศัพท์มันก็แปลไม่ได้ความหมายครับต้องขออภัยด้วยไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
นี่ไม่มีอะไรน่าสงสัยแล้วเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าหุบเขาในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าตำแหน่งหัวหน้านะจะต้องตกอยู่ในสายของลู่หงแน่นอน ใช่ สายของลู่หงนะแข็งแกร่งมากอีกสองสายนะ เขาว่าคงสู้ไม่ได้แน่ๆ
เฮ้ยนี่ ลู่ซง ข้าว่าเรา คงต้องทำตามแผนที่เราวางไว้แล้วแหละ นี่ พวกเจ้านะ ในการประลองครั้งนี้สายของลู่หงนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมาก ข้าว่า อาศัยแค่กำลังอย่างเดียวนะ คงไม่สามารถที่จะชนะได้ เอ๊ะ ท่านปรมาจารย์เฉิน ท่านหมายความว่าอย่างไร ข้ากับอาจารย์ลู่ทรงนะได้พูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่พวกเจ้าเข้าไปในหุบเขา โจไท และจางหยาน พวกเจ้าทั้งสองนะจะต้องร่วมมือกันกับลู่มาเพื่อที่จะจัดการกับ หยวนหง เอาชนะหยวนหงให้ได้ก่อนแล้วทุกอย่างนะมันถึงจะง่ายขึ้น เออนี่ ท่านปรมาจารย์เฉิน ถ้าพวกเรานะ สามคนร่วมมือกันจัดการกับลู่หงแล้วศิษย์ของลู่หง คนอื่นๆที่เหลือล่ะ เรื่องนั้นนะข้าเตรียมการไว้แล้ว ข้าจะให้โจหยวนและศิษย์สองคนของปรมาจารย์ลู่ซงนะเข้าไปต้านกับห้าคนที่เหลือของลู่หงเอาไว้ก่อน จริงอยู่ว่าคนสามคนนะมีน้อยกว่าห้าคน แต่ว่า พวกเขา ไม่จำเป็นต้องสู้อย่างสุดกำลังแค่ยื้อเวลาไว้ให้พวกเจ้านะจัดการกับหยวนหงให้ได้ก่อน ขอเพียงแค่พวกเจ้าทั้งสามคนนะจัดการกับหยวนหงได้ เรื่องทั้งหมดมันก็จะง่ายขึ้น ว่ายังไงล่ะลู่ม้า เจ้านะมั่นใจหรือไม่ ว่าพวกเจ้าทั้งสามคนจะสามารถจัดการกับหยวนหงได้ นี่ ท่านนะ ไม่จำเป็นต้องห่วงพวกข้าหรอก เรานะมีถึงโจไทและจางหยานเลยนะแต่ว่าสิ่งที่ท่านควรเป็นห่วงนะ คือฮั่นยู่และฮั่นหยางกับโจหยวนมากกว่าพวกเขาน่ะ จะต้านคนที่เหลือทั้งห้าคนได้ไหม <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกขอเพียงแค่พวกเจ้าทั้งสามคนจัดการกับหยวนหงได้สถานการณ์น่ะพวกเราก็จะกลับมาได้เปรียบแน่นอน นั่น ท่านแล้วก็ ท่านเจ้าสำนักแต่ละหุบเขาด้วย
คารวะ
คารวะ
ท่านอาจารย์ใหญ่
ท่านอาจารย์ใหญ่ การต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งของหัวหน้าจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ข้าหวังว่าเหล่าสาวกทั้งหมดจะได้พบกับความแข็งแกร่งของพวกเจ้า เพื่อเป็นแบบอย่างของลูกศิษย์ของหุบเขา ฉางซวน เอาละ นักบุญทั้งสิบมาข้างหน้า และแล้วนักบุญทั้งสิบก็ถึงเวลาเปิดตัว แต่ที่ทราบมาพวกเราน่าจะรู้จักเพียงแค่หกคนเท่านั้น อีกสี่คนยังไม่แน่ชัดว่าเป็นใคร เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีคนแอบมองข้าอยู่นะเนี่ย เฮ้ยอุ๊ย กงเฉิน อย่าเพิ่งมองข้าสิ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ กงเฉิน เฮ้ยนี่เจ้า อย่ามองข้าด้วยสายตาแบบนั้นสิ นี่ นี่ ชูชิง ข้านะส่งจดหมายท้าสู้ไปให้เจ้าตั้งสิบแปดฉบับแล้วนะ ทำไมเจ้าไม่ตอบข้ามาเลยล่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ตั้งสิบแปดฉบับเลยเหรอ แล้วทำไมข้าถึงไม่เห็นเลยนะ มันต้องมีคนแกล้งข้าแน่ๆ เดี๋ยวข้าจะลองเช็คดูก่อนว่าใครที่มันมากล้าทำแบบนี้กันนะ ชิ ถ้ามันหายก็เอาไปไหมสิ ชูชิง เอาเจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าไม่เคยเจอมันจริงๆ ครั้งนี้เจ้าปฏิเสธไม่ได้แล้วนะ เอานี่ เฮ้ย ดูสิกงเฉิน มันหายไปอีกแล้ว เฮ้ย นี่เจ้า ชูชิง เจ้าจะเอายังไงกันแน่ ว่ามาดิ เฮ้ยเฮ้ย นี่ กงเฉิน เจ้านะอย่าเพิ่งใจร้อนไปสิ นี่เจ้าจะต่อสู้เพื่อหาว่าใครแข็งแกร่งที่สุดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าครั้งนี้เรามาเปลี่ยนวิธีกันหน่อยดีกว่าไหม อย่างเช่นนะกงเฉิน ครั้งนี้นะเรามาลองเดากันหน่อยไหม ว่าใครจะได้ตำแหน่งหัวหน้าของหุบเขาฉางสวนไป และถ้าผู้แพ้นะต้องจ่ายมาหนึ่งแสนยก เจ้ากล้าเดิมพันไหมล่ะ ได้ข้านะรับคำท้าเจ้า ข้าขอเดิมพันหยวนหงคือผู้ที่จะสามารถชนะและได้ตำแหน่งหัวหน้าของหุบเขาไปครอบครอง เจ้านะต้องยอมรับการท้าดวลของข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอ แต่ว่าข้านะยังคิดไม่ออกเลยนะว่าใครจะสามารถชนะศึกในครั้งนี้ เฮ้ย เจ้านี่ งั้นข้าจะช่วยแนะนำเจ้าให้ โจไทย จางหยาน หรือไม่ก็ลู่มา เจ้าเลือกมาสักคนสิ อ๋อ ข้าว่าข้านึกได้แล้วนะ ขอบคุณเจ้ามาก ข้าว่านะตำแหน่งหัวหน้าของหุบเขาคงตกอยู่ในมือ โจหยวนแน่
ชูชิง เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง โจหยวนน่ะ ถึงเขาจะโดดเด่นมากในปีนี้ แต่ยังไงซะ เจ้านั่นก็เพิ่งเป็นแค่เด็กใหม่เอง โจหยวนน่ะ ฝีมือไม่เท่าไหร่หรอก แต่ที่มันยากที่สุดน่ะ เจ้ารู้ไหม คือยายปีศาจสาว โจเสี่ยวเถียนยังไงล่ะ
และแล้วก็ได้มีเสียงระฆังดังขึ้นมา
เอาละ ถึงเวลาแล้ว เริ่มการประลองได้ เหล่าศิษย์ทั้งหลาย จงแสดงความสามารถของพวกเจ้า ออกมาให้เต็มที่ เย้เย้สู้เขาสู้เขา พี่ลู่มา ท่านต้องชนะให้ได้นะ นี่ พี่โจหยวน เอ๊ะ เฉินหวางจินเหรอ พี่โจหยวน ข้าน่ะนำเหรียญหยกมาสองหมื่นหยก เพื่อที่จะมาเดิมพันว่าท่านน่ะ จะสามารถชนะการประลองหัวหน้าในครั้งนี้นะ ท่านน่ะ ต้องทำให้ได้นะ พี่โจหยวน เฉินหวางจิน เชื่อมือข้าได้เลย เฉินหวางจิน เจ้าบ้าแล้วเหรอ ทำไมเจ้าไปเดิมพันฝั่งโจหยวนล่ะ มันตั้งสองหมื่นหยกเลยเนาะ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก นั่นน่ะ พี่โจหยวนเลยนะ ข้าน่ะ เชื่อมั่นในตัวเขา ยังไงซะ เขาต้องทำได้อย่างแน่นอน เมื่อทุกคนเข้ามาใกล้ถึงหุบเขา ต่างรู้สึกถึงพลังที่กดดันอย่างเล็กน้อย คนที่ออกนำไปก่อนนั้น คือหยวนหง ตามมาด้วยโจไท จางหยาน และลู่มา และสุดท้ายปิดท้ายขบวนด้วยโจหยวนของเรา โจไท จางหยาน และลู่มา พวกเขาทั้งสามคนได้ค่อยๆหันหน้าเข้าหากัน เพื่อที่จะเริ่มทำตามแผนที่วางไว้ ทันใดนั้น พวกเขาทั้งสามคนได้เพิ่มความเร็วเข้าไปประชิดตัวของหยวนหง เอ๊ะ พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกันนะ โดนนี่ซะ สามลุมหนึ่ง ใครบอกเจ้าอยากเก่งมากนักหรอหยวนหง โดนสามคนล่อเลยไหมล่ะ เอ๊ะ ศิษย์ของปรมาจารย์ เฉินไทยวนกับลู่ซงร่วมมือกันอย่างนั้นเหรอ พวกเขาจะจัดการกับหยวนหงก่อนอย่างนั้นสินะ เหมือนว่าหยวนหงนั้นจะตั้งหลักและต้านพลังของพวกเขาทั้งสามคนเอาไว้ได้ พี่หยวนหง ท่านนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ข้านะไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวข้านะจะเล่นกับสามคนนี้เอง พวกเจ้าทั้งสามคนนะ ถ้ากล้าก็ตามข้ามา น้อย หยวนหง นี่น้องโจหยวน รอพวกข้าสักครู่นะ เดี๋ยวพวกข้าจัดการกับหยวนหงเสร็จ จะรีบเข้ามาช่วย นี่ น้องชายโจ เอ๊ะ พวกเรานะ ตอนนี้คงทำได้แค่ ยื้อเวลาไว้ให้พวกเขาเท่านั้น
พวกเรานะต้องปักหลักอยู่ที่นี่ ข้านะได้วางแผนการรับมือพวกเขาไว้แล้ว ขอแค่ระยะหนึ่ง พวกเราต้องยื้อเวลา ให้ พี่ลู่มาและสองคนที่เหลือจัดการกับหยวนหงให้ได้ สองคนนี้คือลูกศิษย์ของปรมาจารย์ลู่ทรง ผู้ชาย ฮั่นหยาน ส่วนผู้หญิงนั้นฮั่นยู่ ถ้าอย่างนั้นก็พวกเรานะ มาทำให้ดีที่สุดเถอะ <laughs> นั่นน่ะเหรอ คือแผนการของพวกเจ้า พวกเจ้า คิดจะจัดการกับพี่หยวนหงก่อนอย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าต้องยอมรับนะ ว่าความคิดของพวกเจ้านะ มันช่างแปลกสิ้นดี เฮ้ยนี่ ทิ้งไอ้เด็กนี่ไว้ให้ข้า ข้านะมีความแค้นที่ต้องชำระกับมัน นี่โจหยวน เดี๋ยวข้านะ จะดึงคนที่เหลือออกไป เจ้านะระวังตัวด้วยล่ะ ไปกันเถอะ <laughs> นี่ โจหยวน ตอนนี้นะ พวกเรานะก็อยู่กันสองต่อสองแล้วนะ เจ้ารู้ไหม ว่าครั้งที่แล้วนะ เจ้าทำให้ข้าขายหน้าอย่างมากเลยนะ ครั้งนี้ข้านะ จะสับเจ้าเป็นหมื่นๆชิ้น เฮ้ย นี่ เจ้านะ ดูเหมือนว่าเจ้านะ จะลืมรสชาติฝ่ามือของข้าแล้วนะ น้อย โจหยวน อีกสักน้อย เจ้านะจะไม่กล้าพูดแบบนี้กับข้า ข้าจะทำให้เจ้าคุกเข่าอ่อนวอนขอชีวิตจากข้า ครั้งก่อนนะที่ข้าแพ้เจ้าก็เพราะว่าข้านะประมาทเกินไปก็เท่านั้น แต่ครั้งนี้ เจ้าเจอข้าแน่ ครั้งนี้เจ้า จะได้รับรู้ถึงความเก่งกาจที่แท้จริงของข้า <laughs> เอาแล้วสิครับ จะเกิดการรีแมตช์ขึ้นอีกรอบนึงแล้ว ครั้งนี้โจหยวนจะสามารถรับมือได้หรือไม่ ต้องรอชม วันนี้ไม่เกินเที่ยงแน่นอนครับ ต้องขอโทษด้วยที่เมื่อคืนผมไม่ได้ลง เพราะว่าผมหลับคาจอโทรศัพท์ไปเลยครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม แล้วเจอกันคลิปใหม่เที่ยงมาแน่นอนครับ สวัสดีครับ